It's over there. Oh, we're gonna get an Uber. Go ahead.
สวัสดีครับพบกับ YONJUNG channel นะครับ ก็อาทิตย์ก่อนที่ผมมาที่รูสเวลต์ไอแลนด์นี่ ดอกไม้ยังไม่บานนะครับ ที่คลิปที่ลงคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ผมอาทิตย์นี้ผมมาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมาดู ว่าดอกไม้ที่ รูสเวลต์ไอแลนด์นี่บานหรือยังนะครับ ผมว่าน่าจะบานนะครับ เพราะว่า มันนานแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาช้าเดี๋ยวดอกไม้มันร่วงครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG channel นะครับ ไปกันเลย นี่นะครับโอ้ดอก เริ่มออกแล้วครับ ดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ตระกูล อะไรนะ ซากุระนะครับ แต่มันเป็นเขาเรียกว่าดอกไม้ cherry blossom นะครับ นี่บานเต็มต้นแล้วครับพี่น้องโอ้โหตื่นเต้นมาก นะดีนะครับนี่ผมตื่นขึ้นมาผมนึกขึ้นได้ว่าวันนี้ต้องไป ดูดอกไม้ นี่ดูโอ้โหน้ำเยอะมากในน้ำนี่ก็น้ำใหญ่ๆนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่เป็นดอกไม้ ดอก cherry blossom นะครับ นี่เต็มต้นเลย วันนี้ผู้คนมาเยอะนะครับ ผู้คนหลั่งไหลมาเยอะเลย เพื่อมาดูดอกไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เพราะว่า แดดไม่มีแต่ 11 องศานะครับ โอ้โห ตรงนี้สวยงามมากเลย โอ้โห เป็นลานดอกไม้เลยเห็นไหม นี่ผมจะให้พี่น้องดูนะครับ โอ้กำลังพอดีเลยอ่ะบานเต็มต้นไม่เหลือสัก ไม่เหลือกิ่งก้านสาขาแล้วครับ มีแต่ดอกไม้บานเต็มต้นเห็นไหม สวยงามมาก ไปดูกันดูกัน ตรงนี้สวยว่ะ ครับเราไปดูต้นอื่นๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมากันเยอะแยะนะครับ นี่เขามีห้องน้ำบริการด้วยนะครับนี่ใครอยากเข้าห้องน้ำนะครับมี2ห้องตรงนี้ ห้องน้ำแบบ ชั่วคราวนะครับ มีเรือแล่นผ่านนะครับ นี่แหละครับ แสงแดดไม่มีก็ดูตึกรามบ้านช่องก็วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ที่นิวยอร์กนะครับตรงนี้ ตึกรามบ้านช่องที่ข้างแม่น้ำเหมือน แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย ไปดูดอกไม้ต้นโน้นก่อน ตรงนี้ยัง ข้างหลังผมยังไม่บานนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาอีกอาทิตย์หนึ่งครับถ้ามันบานเต็มทั้งหมดนะมันจะสวยมากเลย แต่นี่อดใจไม่ไหวครับมาก่อน อาทิตย์หน้าก็จะเป็นอะไรสงกรานต์นะครับ มีงานสงกรานต์อยู่นะครับที่นิวยอร์กแต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาไปถ่ายทำหรือเปล่าเพราะว่า แลกงานแลกตารางงานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะผมทำงานวันอาทิตย์ แต่เขาจะมีงานวันอาทิตย์นะครับ เห็นไหม ตรงนี้แหละครับเนี่ยเห็นไหม ดอกของมันก็จะไม่สีจะไม่ขาวมากนะครับ มันจะเป็นสีชมพูชมพู โอ้ตรงนี้บานเต็มเลยเนี่ย ดูครับพี่น้องความสวยงาม นี่เราเดินใต้ต้น cherry blossom นะครับ ตรงนี้ก็สวยงามมากเลย นี่ครับผู้คนก็มาเที่ยวกันนะครับ นี่ครับยาวไปถึงโน้นเลยครับนะ ตลอดแนวนี้จะเป็นต้นดอก cherry blossom นะครับ cherry blossom มันจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับจะแสงอยู่ น่าจะเห็นอยู่ อากาศวันนี้มันไม่ค่อยแดดครับไม่มีแดดแดดออกนิดเดียว ตอนนี้ผมก็มาเย็นแล้วนะครับมาประมาณ5 โมง นี่ครับพี่น้อง สวยงามมากครับตลอดแนว เดี๋ยวเราเดินไปให้สุดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมา โอ้ตรงนั้นสวยมากเลย นะครับเพื่อนๆที่ อยากจะมาดูดอกไม้นะครับอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้านะครับ น่าจะมาได้พอดีเลยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมานิวยอร์กแล้วก็อย่าลืมมาที่รูสเวลต์ไอแลนด์นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือ Botanic Garden นะครับเดี๋ยวผมสักวันอาทิตย์ไหนว่างก็จะไปเขามีงานดอกไม้เหมือนกันนะครับตรงนั้นจะมีดอกซากุระด้วย นี่นะครับ แนวนี้แถวนี้นี่ จะออกพร้อมกันหมดครับ ยกเว้นทางโน้นกำลังบานกำลังตูม ตอนนี้กำลังบาน ครับก็สิ้นสุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับต้องไป ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง อันนี้เราเดิน ฝั่งนี้ดีกว่านี่ เดินลอดใต้ต้นไม้ใต้ดอกไม้ดีกว่าสวยงาม เพื่อนๆที่ FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้า คิดว่าสวยหรือไม่สวยยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่าจะให้เราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ คอมเมนต์มานะครับ โอ้โหตรงนี้นี่ เหมือนอยู่ป่าดอกไม้เลยอ่ะสวยงามมาก ต้นนี้ก็ออกเต็มเลยดูนี่ เนี่ยต้นนี้สวยมากอ่ะ ตอนนี้แดดเริ่มออกมาแล้วครับ จะได้เห็นชัดๆหน่อย นี่แดดออกมาแล้วเห็นชัดเลยสวยแล้วครับ สวยงามมาก จะให้ดูชัดๆนะครับ
To be honest, maybe probably like <laughs> I wouldn't care if they were offering me like millions. I'm not sure I'd die. I'm sure I would be able to survive 10 minutes if I just lay on my back and just let
อากาศก็เย็นสบายๆสดชื่นนะครับ ไปลอดซุ้มดีกว่าลอดซุ้มลอดใต้ต้นดีกว่า อาทิตย์ก่อนมาก็ยังไม่ ดอกยังไม่บานนะครับอาทิตย์นี้โอ้โหตรงนี้สวยงามมาก ต้องถ่ายจัดๆสักหน่อย อันนี้แค่ออกครึ่งๆนะครับ ถ้าออกเต็มนี่ อีกชุดหนึ่งยังไม่ออกนะครับทางโน้นไม่กี่ต้น ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ แขกเหรื่อที่มาก็ นักท่องเที่ยวที่มานะครับก็ พากันมาถ่ายรูป cherry blossom นะครับ ออกปีละครั้งเองนะครับ ครับแถวนี้ก็ บานแค่นี้แหละครับ นี่ก็เป็นรถนักท่องเที่ยวมารถมาได้ครับตอนนี้ น่าจะข้ามสะพานมา เอาลองดูฝั่งนี้ครับที่ไม่ย้อนแสง ตลอดแนวเลยครับเนี่ย สวยงามมาก โอ้ต้องไปถ่ายตรงนี้อีกหน่อยนะครับที่เราดูเมื่อกี้ยังไม่หนำใจไม่อิ่ม สวยมากตรงเนี้ย เมื่อกี้มันยังไม่แดด เราลงไปดูที่มัน ไม่ย้อนแสง นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ นี่มาดูตรงนี้ครับนี่สวยมากเราต้องมาเดินตรงนี้ มันจะย้อนแสงจะเห็นไม่ชัดมันจะไม่สวยนะครับ ตรงนี้เขาเพิ่งมาเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าตรงโน้นสวยกว่าตั้งเยอะ นี่ตรงนี้ก็สวยแต่ว่ามันมีน้อยไง มีไม่กี่ต้น นี่นะครับ นี่ตรงใต้สะพานนี้ก็เป็น สะพานข้ามน้ำนะครับตรงใต้ดินก็มีรถไฟใต้ดินก็ ลอดใต้น้ำมาก็มีนะครับ อ๋อนี่ กระเช้าที่ผมนั่งมาเมื่อกี้นะครับ ต้องวิ่งผ่านข้างบนดอกไม้นะครับนี่เห็นไหม อันโน้นโผล่มาเลย เนี่ยข้างบนแหละคนเต็มเลยนะครับน่ะ ความปลอดภัยเขาสูงครับไม่มีหล่น ขอโทษครับ นี่ก็จะไปลงสถานีโน้นนะครับ ไป เอาไปลง ต่อสาย F นะครับเพื่อจะไปนั่งสาย 7 เพราะว่าต้องไปลงที่ 53 หรือ 52 เลยครับ เพื่อร้านตัดผมขาประจำผม เป็นร้านประจำนะครับร้านน้องสาวนะครับ ชื่อน้องการ นี่ครับเป็นวิวข้างแม่น้ำนะครับ ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยาเด้อ โอ้ตรงนี้ก็มีครับตรงนี้ ตรงหน้าสถานีรถไฟก็มีดอกไม้สวยๆเดี๋ยวเราไปดูต่ออีก ผมนึกว่าจะหมดแล้ว หลังจากเดินกลับมาเนี่ย อันนี้ครับเดี๋ยวเราลงตรงนี้ครับสถานีรถไฟ ใต้ดินนะครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็สวยเดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่าสวยงามมาก ข้ามทาง ข้ามถนนต้องระวังรถด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ระวังรถนะครับ ข้าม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  อันนี้เป็นที่เก็บถังขยะนะครับ รายงานให้หมดเลย ตรงนี้ครับต้นนี้โอ้โหต้นนี้บานเต็มเลย ว่ายังไงว่ายังไงเพราะนะพ่อแม่พี่น้องกันทั้งอัน ประเทศลาวสปป.ลาวแล้วก็ ทั้งอีสานนะครับ มันเบิ่งน้ำกันเด้อ ผมก็ชอบเว้าอีสานแต่ว่าไม่ค่อยเป็นเท่าใดเด้อ สักวันต้องไปเที่ยวสปป.ลาวให้ได้ ผมก็เป็นแฟนคลับของไอ้แฟน FC ของยูทูบเบอร์ประเทศลาวเยอะอยู่นะครับ นี่เราดูตรงหูตรงนี้สวย เต็มต้นเลยเห็นไหม cherry blossom อันนี้เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ ครับเราไปดู ให้มันสุดๆครับแล้วไปหยุดที่ สถานีรถไฟใต้ดิน รูสเวลต์ไอแลนด์นะครับ <coughs> นี่ครับมีเขาเขียนอะไรมั่งเนี่ย อ๋อเป็นเทศกาลดอกไม้เหรอ เริ่มร่วงกันแล้วครับ ครับต้นนี้ก็สวยเต็มต้นแล้วครับ ดีที่มาอาทิตย์นี้นะถ้ามาอาทิตย์หน้านี่ ที่บานวันนี้จะไม่เห็นที่ยังไม่บานเนี่ยจะเห็น ไม่รู้อาทิตย์หน้าจะว่างมาป่ะ แต่ก็จะต้องหาเวลามาให้ได้นะครับยังสวยอยู่ นะครับสาวสวยจาก อันนี้อาจจะต่างประเทศนะครับ นนมีอีกต้นหนึ่งครับแต่เราต้องไม่ต้องเดินไปแล้วครับเพราะว่า ผมจะซูมให้ดูเนี่ยสวยๆ ต้นนี้ก็สวยมากครับ ตึกรามว่านซ่องริมน้ำ ไปเราเดินกลับไป ร้านตัดผมกัน เอาขึ้นตรงนี้ดีกว่านะ ครับสาวสวยๆเล่นกันนะครับ
Okay, and then we transition how the
อันนี้เราเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะย้อนแสงนิดนึง แต่พอจะเห็นอยู่นะครับ นี่ ดูมันร่วงเลยครับนี่เห็นไหม มันฝนตกไง ฝนตกก็เลยร่วงบ้าง ถ้าไม่ตกเนี่ยมันจะยังอยู่บนต้นเนี่ยทั้งหมดนี่จะสวยงามมากอะนะครับนี่มีโอ้โหนี่เขากัน ทำอะไรเดี๋ยวขอ ถ่ายกับเขาหน่อยเขาทำอะไรกัน ถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ โอ้โห อันนี้สวยงามมากครับเนี่ยต้นนี้ นี่เจ้าสาวเขาจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ อันนี้ครับพอมาถ่ายพรีเวดดิ้งเพื่อที่จะแต่งงานนะครับ นี่ช่างภาพเขานะครับ ช่างภาพถ่ายพรีเวดดิ้งครับผม ถ้าอยู่ที่ใกล้ๆถ่ายกันนะ มาเจอเขาถ่ายพรีเวดดิ้งพอดีนะครับ เลยขอเขาถ่ายนิดนึง เขาจะให้ยกขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ไม่ใช่ว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง ก่อนแต่งงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราข้ามถนนไปที่ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสถานีใต้ดิน นี่ครับนี่เจ้าสาวนะครับ โอ้ชุดลากดินเหมือนกันเหรอ ไปถ่ายอีกที่หนึ่งนะครับเขาไปถ่ายต่อ อ๋อไปถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่เราจะไปยืนถ่ายตรงนั้นไม่ได้มันเป็นย้อนแสงนะครับก็อยู่ตรงนี้ดูกันแล้วกัน เจ้าสาวโพสท่า
又换摄影了。
นั่นน่าจะเป็นเจ้าบ่าวนะครับ
我先去穿一下衣服。
ตอนนี้ผมจะเข้า รถไฟใต้ดินสาย F นะครับ นี่ครับตรงนี้ แสดงว่ารถไฟกำลังมานะครับเนี่ย เห็นคนขึ้นมาเยอะแล้วคน ต้องลงบันไดเลื่อนลงไปนะครับตรงนี้ลึกมากเพราะว่า มันเป็น อยู่ใต้น้ำนะครับ เขาลอดใต้น้ำมา ต้องขุดลงลึกมาก นะ นี่ สองกระยักแล้วยังไม่จบนะครับโอ้ตรงนี้สถานีตรงนี้กว้างมากนะ ลึกลงไปอีก หนึ่งชั้นสองชั้น สามชั้นตรงนี้เห็นไหมน้ำหยดติ๋งๆมันนั่นมันรั่วว่าข้างบนละ ถึงสักที นี่แหละครับ รถไฟก็จะ ลอดมาทางโน้นนะครับตรงโน้นเนี่ยเป็นน้ำนะครับเป็นแม่น้ำอยู่ทางโน้นนะครับลอดเข้ามาตรงนี้ นี่เราจะเข้าไป แมนฮัตตันนะครับ ครับตอนนี้ผมกำลังจะ ลงจากรถสาย F มานะครับที่42กำลังจะไปที่ สาย 7นะครับ ครับตอนนี้เราจะไป ต่อสาย 7นะครับ ก็จะไปร้านตัดผมนะครับไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว ไม่รู้ร้านปิดหรือเปล่านะ โนไม่มีสาย 7ครับสาย 7ปิดเลย ต้องกลับไปที่เดิมนั่นแหละ ครับตอนนี้ก็ เป็นเวลายามเย็นแล้วครับใกล้จะทุ่มแล้ว ผมกำลังนั่งรถไฟมา ลงที่รูสเวลล์นะครับ ตอนแรกว่าจะเลยไปตัดผมนะครับ โทรไป หาร้านตัดผมปิดก่อนนะครับเขาปิด5 โมง 6 โมงแล้วครับเราไปช้าไป ยังไม่ทันได้ไปครับแต่ว่าโทรไปก่อน ดีนะโทรไปก่อน ก็เลยยังไม่ต้องตัดเดี๋ยววันจันทร์ค่อยเข้าไปตัดผมนะครับ ก็ สำหรับไปเที่ยวดูดอกไม้ที่รูสเวลต์ไอแลนด์วันนี้ก็ สมใจแล้วครับสบาย สบายตาละ ดอกไม้สวยมาก ก็ อยากจะล่ำลาบรรยากาศยามเย็นนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG Channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG Channel นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย